สวัสดีตอนบ่ายสามนะคะคุณนี้คุณยายก็เดินมาแล้วนะคะรีบเลยนะคะ จะมาลงเล่นน้ำนะคะแม่แม่ค่ะ จะมาลงเล่นน้ำนะคะ น้ำไปเผือกแหลง ไม่มีค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้คุณทาน เผือกแปลงเถอะ ไม่เห็นนะคะวันนี้จะพาคุณยายน้ำมนต์มาเล่นน้ำนะคะ ไม่พี่หนุ่มเอาลง มีสองสาวมาด้วย สองสาวไม่เคยเห็นช้างหรือเปล่าเคยเห็นนะคะ ลูกสาวของคุณน้านั่นเองนะแต่กลัวช้างอะ อ่ะอ่ะคัน คันอ่ะหิวน้ำจัดเอาหิวน้ำจัดจะลงแล้วนะ ลงก่อน ลงก่อนพวกควันแล้วนะคะ ลงก่อนแล้วนะคะ ไม่รอช้า น้ำมนต์ผู้ไม่รอช้าอะไร อ่ะร้อนจัด ร้อนจัดนะ ร้อนร้อน น้ำลึก น้ำท่วมเนาะเอาเอา เอาไปหาจิตตะตัวเออตวง อ่ะกินน้ำนะกินน้ำนะใช้วิธีกินน้ำแบบ อ่ะตัวถึงน้ำนะคะ เราดูว่าคุณยายเราจะทำแบบไหนนะคะจะก้มลงหรือเปล่านะคะ อืมไปแล้วอ่ะ อ่ะไปไหนคุณไปไหน คุณไปไหน ไปกินดินตรงที่เดิมแล้วนะตรงเดิมเลยนะตรงเป็นคลื่นเลยน้ำนานกินดิน กินดินกินดิน
เอา
อ่ะไม่สนใจค่ะถ้าคุณไม่ลงไปเขาก็จะไม่สนใจคุณ
อืม
เพราะความพูดอยู่ข้างบนไม่มีประโยชน์นะคะ แม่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 คลิปมาเสียมหน่อย
อืม
<laughs>
เออ นี่ นี่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะอาบน้ำยังไงนะ พ่อควานอาบให้ก่อนนะไม่ได้เอาแปรงมา <laughs> ไปอาบน้ำให้ช้างละ ไม่ได้เอาแปรงมานะคะ
นี่
ยังห่วงกินดิน
หาแล้ว จะได้ของแม่ตก เมื่อเรามาเห็น
อืม พ่อควานไม่สามารถขึ้นช้างได้ อ่ะ
นอนลง
ไป ได้เวลานอนลงแล้วแล้วค่ะยังห่วงกินดินอยู่เลยอ้าว
นอนลง
ไอ้แกล้งว่างได้กี่เออ
นอนลง เอา เอา
ก็ยังห่วงกินดินอยู่นะคะ
ลงเยอะ
โอ้เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ดู
นอน
ดู
นอน
เอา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  แกล้งพ่อควาญจะให้พ่อควาญตกนะคะเนี่ย ยายเราไม่ธรรมดานะยายเรา
เอา เฮ้ย
โอ้เป็นคลื่นเลยนะคะเป็นน้ำทะเลเลย
ถอย
แกล้งพ่อควาญนะคะ
ถอยดูถอย
แน่แน่
ไหน
แน่แน่
เอาลง
แน่
ลง
<laughs> แกล้งนะคะแกล้งพ่อควาญหนักเลย
ว้า
อ้าว
อาบน้ำได้ไง
อาบน้ำทั้งคู่เลย ยายแกล้ง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มา เดิน เดินมา
ยายแกล้ง ไม่เป็นไรมาโซ่ไว้อยู่ ยายแกล้งนะคะ
นี่มาเดินมาหามึง
มาเลยมั้ง
ก็เดี๋ยว เอ่อคุณหมอนะคะเดี๋ยวนัดคุณหมอก่อนแล้วนะคะจะพาคุณยายไปตัดเล็บเท้านะคะ
โอ้ยมา
เล็บฉีกมากๆเลยนะคะ จะพาคุณยายเราไปตัดเล็บเท้านะคะไม่ไหมคะ
มา เดินมา เฮ้ย
อ่าอาบแค่นั้นพอแหละ
เฮ้ย
อ่าไม่พอ
เดินมา
ไม่พอนะคะลงอีกนะคะ
เดินมา
ไม่พอนะคะลงอีกนะคะ อ่ะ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 มันจะเลาะมองเลยสิเฮ้ยเฮ้ยมันจะเลาะ
เดินมา เดินมา
<laughs> โกรธพ่อควาญนะ โกรธพ่อควาญนะพ่อควาญจะให้ขึ้นนะคะไม่ยอมขึ้นนะคะ อ้าวอ้าวจะไปไหนคุณจะไปไหนอ่ะ สะบัดงวงสะบัดงาเลยนะคะ โกรธพ่อควาญนะคะโกรธมากๆเลยนะคะพ่อควาญจะให้ขึ้นนะคะไม่ยอมอยากขึ้นนะคะ
มาลูกมา คิดมา มา
อ่ะ อ่ะเพราะอังแอร์ลงทุบมอง
เดินมา
<laughs>
เดิน เอา
อย่า อย่านะคะคุณยายนะ
คนกองเชียร์ให้ฉัน
ขึ้นยังไม่ได้เก็บโซ่ก่อน
คิดนะ
นิ่งนะนิ่งนะ งอนไม่มีสิทธิ์งอนนะยาย
ได้ลงแป๊บเดียว
คิด
ไม่มีสิทธิ์งอนพ่อควาญนะคะ
มา
เก็บโซ่ก่อนนะคะ เอ๊ะ โอเค วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ มาพาคุณยายมาเล่นน้ำนะคะแม่แม่ ขึ้นขึ้นขึ้นเอ๊ะ โอ้ยนุ่มไอ้วะเรามา <laughs> นุ่ม <laughs> มันคือท่าอะไรของยายคะโอ้ให้ขึ้นอย่างนี้นะคะ คุณพ่อควาญขึ้นไม่ถูกต้องนะคะ คุณยายให้ขึ้นอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากจริง ๆนะคะ พาคุณยายเล่นน้ำนะคะ คุณยายเล่นน้ำแต่ไปทำงานนะคะแม่แม่คะ เดี๋ยวเราเจอกันตอน เปิดไลฟ์นะคะฝากไว้แม่เอ็นดูคุณยายน้ำมนต์ของเราด้วยนะคะ อี พี นี้ก็ขอให้ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ